สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เดี๋ยวตัดกุยช่ายแล้ว เนี่ย กุยช่ายต้นหอมปลูกครั้งเดียวเขาจะแตกกอ ให้เราได้กินตลอด สรรพคุณดีด้วยนะเขามีฤทธิ์ร้อนไงเหมาะมากเลยที่จะกินในช่วงฤดูหนาว มีวิตามินเอสูงด้วยบำรุงสายตาได้เป็นอย่างดี มีแคลเซียมฟอสฟอรัสก็สูง บำรุงกระดูกและฟัน เวลาตัดยังไงตัดให้ติดโคนเนี่ย นี่เดี๋ยวเขาจะแตกมาใหม่ เดี๋ยวจะไปผัดกับ ก๋วยเตี๋ยว ปลูกเข้าไป ปลูกทุกอย่างที่มันกินได้ปลูกทุกอย่างที่เราชอบกิน ปลูกเองกินเองเนี่ยดีที่สุดเลย นี่ตัด กันแล้วค่อยเก็บ เดี๋ยวให้เขาแตกใหม่ ตัดชิดๆโคนนี่แหละ กินอร่อยหลายคนก็ชอบเนี่ยจริงๆเราเป็นคนชอบกินสดๆนะ ชอบกินแบบสดๆน่ะ กินกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้อย่างแซ่บเลย นี่ บ้านอื่นเขาจะอวบๆหน่อยนะ จริงๆอยากให้อวบๆก็ต้อง ใส่ปุ๋ย บำรุงปุ๋ย คอกปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยน้ำหมักแล้วแต่ ต้องให้อาหารอย่างสม่ำเสมอด้วย เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่ มีอยู่3กระถาง ตัดเลย ตัดติดๆเนี่ยติดโคนเนี่ยนะ เนี่ยตัดติดโคนเนี่ย เดี๋ยวให้เขาแตกใหม่ เขาจะแตกไวมาก ปลูกครั้งเดียว เก็บกินได้ นาน ที่สำคัญเขาก็ขยายแตกกอให้เรากินเรื่อยๆ ปลูกได้ต้องขยายเป็น นะจ๊ะ นี่ เอาไปผัด ใส่ก๋วยเตี๋ยว จะทำอะไรก็ต้องอัดคลิปนะจ๊ะทุกคน ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ใครมีเวลาก็ขายหาขายได้นะ ขายต้นไม้ต้นพืชอ่ะ นี่สั่งมานะเนี่ย สั่งมาจาก Lazada นี่ต้นเนี้ย หลายบ้านเขาอวบ ต้นอวบใหญ่มากนะ เดี๋ยวเราค่อยๆบำรุง ตัดไปกินหลายรอบเขาก็จะแตกอย่างเงี้ย แต่ยังไม่แตกกอเยอะ ตัดให้ชิดๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แตกแล้ว นี่ เดี๋ยวเก็บให้เรียบร้อย ได้ละ ไปละเด้อหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วย แค่นี้นะ